ปลอดภัยรุ่นแรก หลวงปู่พิมพา นครสวรรค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับผม เป็นกำลังใจให้กับช่องเรา ช่อง วัน วาย วัน Channel อย่าลืมกด ติดตาม กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผม สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกแล้วกับรายการส่องพระตามประสาวันวายวันซึ่งรายการของเราก็จะเป็นรายการเกี่ยวกับการส่องพระรีวิวพระที่กับผมมีให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับผมวันนี้หยิบองค์นี้มาให้ทุกท่านชมกันนะครับผมเป็น พระสมเด็จหลวงปู่พิมพานะครับชื่อท่านแปลกดีก็เลยหยิบมาให้ชมกันนะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะครับผมอาเป็น ออกวัด หนองตางูนะครับ อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมนี่นะเป็นพระเดิมๆเลยนะครับผมนะของเดิมๆนะครับ กล่องเดิมๆนะด้านหลังนี่โอ้โหเห็นไหมฮะ เอกลักษณ์กล่อง สวยงามนะฮะ เป็นลายกระหนกลายไทยแท้นะเนี่ย กล่องเดิมๆนะครับกล่องเดิมๆนะครับ อันนี้คือกล่องนะนั่นกล่อง บนกล่องก็จะเขียนว่า สมเด็จหลวงปู่พิมพาวัดหนองตางูอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะฮะด้านหน้า ส่วนด้านในกล่องนะครับผมเป็นพระสมเด็จตรงนี้นะผม อาจจะดูใหม่ๆผมไม่แน่ใจว่าองค์นี้เป็นรุ่นย้อนยุคหรือเปล่านะเพราะว่าเนื้อหาการสร้างพระดู แปลกๆแต่ว่าผมก็ได้มาเป็นทั้งกล่องนะผมได้มานะครับเนี่ยฮะ มีรอยบิ่นตรงนี้นิดนึงนะครับ นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์สามชั้นนะครับ จะแกะมาให้ดูกันนะครับ อ่ะ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับนี่นะครับ มันก็มีรอยแตกรอยบิ่นเลยนะครับ เป็นฐานสามชั้นนะครับ เกศ ชนซุ้มระฆังนะครับมีรอยตรงนี้หนึ่งรอยนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็มีรอยบิ่นตรงนี้นะครับมันก็รอยแคะเอาไม่แน่ใจนะครับ พระค่อนข้างจะหนานะครับมีมิตินะครับในการสร้างพระนะครับอกตั้นนู่นนะครับ ทรงอกใหญ่นะครับ นี่นะฮะ เห็นมันติดนะฮะ นี่ ด้านหลังจะมีเนื้อเกินครับ จากการตัดพิมพ์นะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยเนื้อเกินจากการตัดพิมพ์นะครับ นี่ครับเนื้อเกินนะครับผมด้านหลังก็จะพิมพ์รูปหลวงปู่ไว้นะครับผมว่า ปลอดภัยรุ่นแรกนะครับผมเป็นรูปหลวงปู่นะครับหลวงปู่นั่งสมาธิอยู่นะครับเห็นไหม องค์หลวงปู่นั่งอยู่นะครับผมแล้วก็ สลักเอาเป็นการกดพิมพ์ปั๊มนะครับว่าหลวงปู่พิมพา นะครับผมหลวงปู่พิมพานี่นะฮะ หลวงปู่พิมพาเห็นไหมฮะนี่นะครับ เป็นการกดแบบปั๊มลงไปนะครับ นครสวรรค์ปีสามเจ็ดนะครับนี่นะฮะ รูปหลวงปู่นะครับ รุ่นปลอดภัยนะครับผมไม่แน่ใจว่าพวกนี้เป็นย้อนยุคหรือว่าในยุคผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนี่รอยตัดข้างนะครับเนี่ย ตัวตัดนะครับผม เห็นไหมฮะเนี่ย เห็นนะเนี่ย นี่นะครับ ชัดเจนนะฮะ ตัวตัดนะครับนี่การตัดพระนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับผมด้านหน้าด้านหลังนะครับ สวยงามนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้กับองค์นี้นะครับผมอาจจะมีรอยบินนิดหน่อยนะครับแต่ก็สวยงาม นะครับ รุ่นแรกปลอดภัยหลวงปู่พิมพาวัดหนองตางูนะครับ นี่หามาให้ชมกันนะครับผม นะครับอ่าประมาณนี้นะครับผมก็ขอ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ